เล่มนี้ชื่อ
สิงโตอาบน้ำ
สิงโตไม่ได้อาบน้ำสิงโตทำอะไร
ทะโค
สิงโตสระผม
ทำบุม
เล่มนี้มั่ง
ตันตัด
เล่มนี้
ตัด
ชื่อ
เป็นปัน
อะไรแปรงฟัน
ตัดเป็นปัน
กระต่ายแปรงฟั
ปัน
น เล่มนี้ชื่อ
เยี่ยมแกะเยี่ยมเยี่ยมแกะ
เลี้ยงแกะ
เยี่ยมแกะ
เด็กเลี้ยงแกะโกหกใช่เด็กเลี้ยงแกะโกหกไหน
ดู
อันนี้
อันนี้
เรื่องอะไรครับ อันนี้เรื่อง
เยี่ยม
อะไรลูก
เยี่ยมตัวแต่
โตเต๋อะไร โทษ โตเต๋ขอโทษ เล่มนี้ก่อน เล่มนี้ชื่อ
ยีโยบ
ดีโดกับใคร
จนไป
ผจญภัยดีโดกับใครผจญภัย
โม
โมโม่
โม
ผจญภ
ไปั
ย เรื่องนี้
นกโอ้หมกยาว
พินอคคิโอ จมูกยาว
ยาว
เรื่องนี้ครับ อันนี้เรื่อง อะไรลูก
น้ำผ้า
นางฟ้า เรื่องอะไร
งาน
มดขยันกับใคร
ตัน
จักจั่น
เสียงใจ
เสียงใส นี่เรื่องอะไรนะครับ
มาจิ้งจก
กั
ตา
บกาเก่งมาก
มาจิ้งจก
กับกา
ตา
อันนี้เรื่อง
พินปิ้น
เพนกวินทำไม
ผึ่งผา
พูดเพราะ อันนี้เรื่องอะไรครับ
เจ็ด โจ
ช่วยอะไร
หัวใจ
ช่วยได้ให้ได้
หัวใจ
อันนี้อะครับ
วิอื
อุ้ยเออ <laughs> อุ้ยเออ อันนี้อะครับ
จำตัวได้
ช้างน้อยคอยได
ไป
้ อันนี้เรื่อง
จำตัว
อะไร อะไรสามตัว
หมูจำตัว
หมูสามตัว อันนี้อะครับ
น้ำตัวได้
ฮะ
น้ำตัวได้
<laughs> เดี๋ยว อันเนี้ยเรื่องอะไรที่เราชอบอ่ะ
ตด
ฮะ
ตดมีน้ำ
จอร์จน้อยมีน้อง
มีน้ำ
อันนี้เรื่องอะไร
น้อย
หนูน้อยอะไร
น้อยแดง
หมวกแดง อันนี้อ่ะ
เต่า
เต่ากับใคร กับกระต่าย
แต่
อันนี้เรื่องอะไร อันนี้ลูกอันเล่มสุดท้ายละ ขี้เกียจไม่เกียจเดินไปหยิบแล้วเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไรครับ
ผู
โอ้นี่เรื่องอะไร
ไม่พูด
หมีภูอะไรของหมีภู
ต้องปีปู
อะไรของหมีภูอ่ะ ฮะอะไรของหมีภูครับ อะไรของหมีภู
มักทอง
ฟักทองของภ
ไม่มี
ูเก่งมาก มาอ่านกันได้